ไอ้หนุ่มตังเก ร่อนเร่หา ปลา ล่องลอยนาวา เห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเล นอนบนตังเก แรมเดือน ผิวคล้ำดำเปื้อน ขาวปลา หุ่น ก็ไม่งามรุ่มรามเหลือเกิน สาวแลก็เมิน เคอะเขินไม่หัน มองหน้า จับปลาหาง่ายเต็มลำ จีบแม่คนงามหวานตา ผมจนปัญญาสิ้น ดี มีแฟน กับเขา หนึ่งคน หน้า มน เรียนรามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกัน เคยมีสัมพันธ์หลายปี ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเล ยิ่งเศร้า รันจวน เห็นนกนางนวล โผพินบินหวน คอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงาม จบจากเรียนรามโฉมตรู กลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา สิบนิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ